ภรรยาไร้ราคาตอนที่ 15 รับผิดชอบด้วยการแต่งงาน ณ กรุงมาดริด บรรยากาศชวนวังเวงเมื่อเจแดนถูกบังคับให้มาวัดตัวและเลือกชุดแต่งงานสายฟ้าแลบหลังจากบิดามารดาลงความเห็นแกมบังคับให้เขาแต่งงานเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนมาเชรีเลือกที่จะปิดปากเงียบปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ เธอทำหน้าที่ของเพื่อนสำหรับกล่องเพลงแต่เลือกที่จะถอยห่างไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพันธสมรสที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องของคนสองคนเธอจะตัดสินใจแทนเพื่อนของเธอได้อย่างไร ท้ายที่สุดก็ต้องให้กล่องเพลงและเจแดนเลือกทางเดินด้วยตัวเอง เจแดนหัวเสียอย่างหนักแม้ว่าชายหนุ่มจะยอมรับกล่องเพลงในด้านความสามารถ แต่เขายังไม่คิดที่จะมีครอบครัว เพราะเจแดนยังหวงความโสดอยู่มาก ที่สำคัญชายหนุ่มยังปักใจเชื่อเรื่องที่เขาเคยกล่าวหากล่องเพลงว่าเป็นพวก18มงกุฎเป็นนักโน้มน้าวที่ใครๆก็เชื่อถือ และครั้งนี้เธอก็ทำตัวได้น่าสงสารจนทุกคนบังคับให้เขาต้องทำในสิ่งที่ไม่มีวันคิดจะทำนั่นคือการแต่งงาน ไม่ว่าลูกจะคิดยังไงรู้สึกอะไร สิ่งที่ลูกควรทำที่สุดคือการรับผิดชอบตอนแรกแม่แค่อยากได้ยินคำขอโทษจากปากลูกให้กับกล่องเพลง แต่นอกจากลูกจะไม่ทำแล้วลูกยังพูดจาดูถูกเธอซึ่งมันเป็นสิ่งที่แม่รับไม่ได้มากที่สุดเจแดนจำได้ดีว่าทุกสายตาจดจ้องมาที่เขาหลังจากมารดากล่าวประโยคยาวเหยียดและคนไม่ชอบการถูกบังคับก็จ้องเขม็งไปยังตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องประสบปัญหาเช่นนี้หากกล่องเพลงกลับไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำหญิงสาวนั่งนิ่งเป็นหุ่นยนต์และไม่แสดงท่าทียินดียินร้ายทำเอาเจแดนยิ่งโกรธและเกลียดคนตัวเล็กมากเป็นเท่าทวีเธอเหมาะกับเงิน10 ล้านแล้วครับแม่ และผมก็ไม่เห็นว่าเธอจะเดือดร้อนตรงไหน มีแต่พ่อแม่และเชรีที่เป็นเดือดเป็นร้อนแทน รู้ตัวกันบ้างหรือเปล่าว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของผู้หญิงจอมมารยาคนนี้ เจแดนหน้าหันทันทีที่พูดจบเพราะถูกมารดาตบหน้าเข้าฉาดใหญ่ เทียนนกแก้วมองลูกชายอย่างผิดหวังและโกรธคนที่นางเลี้ยงดูมากับมือจนตัวสั่น แม่จำได้ว่าไม่เคยสอนให้ลูกดูถูกผู้หญิง ถ้าแม่เป็นกล่องเพลงแม่ก็จะไม่พูดอะไรเหมือนที่กล่องเพลงกำลังทำในตอนนี้ ลูกเองต่างหากเจแดนที่หน้ามืดตามัวไม่ยอมละทิฐิของตัวเองจนมองข้ามสิ่งดีงามไป แล้วแม่จะให้ผมทำยังไงครับรับผิดชอบเธอด้วยการแต่งงานอย่างนั้นเหรอชายหนุ่มถามมารดาด้วยความโกรธแต่คนที่ตอบกลับไม่ใช่เทียนนกแก้วหากแต่เป็นจาขอบที่นานๆจะแสดงความคิดเห็นออกมา ใช่ แกควรรับผิดชอบแบบนี้ เรื่องมันไม่ใหญ่โตจนแก้ไม่ตกหรอกครับพ่อ มันเกิดขึ้นภายในบ้าน และมันก็เป็นเรื่องระหว่างผมกับผู้หญิงคนนี้ ในเมื่อเธอเรียกร้องแค่ล้านเดียว มันก็จบ แล้วเราคิดว่ากล่องเพลงอยากได้เงินล้านเดียวหรือเงิน10 ล้านที่ลูกจะให้จริงๆนะหรอเจแดน เทียนนกแก้วถามลูกชายอย่างจริงจัง แต่คำถามที่ตั้งใจจะเตือนสติลูกชาย กลับทำให้เจแดนยิ่งมองกล่องเพลงด้วยสายตาดูแคลน นี่ไง ผมถึงบอกว่าเธอมารยา ไม่ต้องลงมือทำอะไรทุกคนก็จัดการให้เบ็ดเสร็จ และผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าเธออยากได้เงิน10 ล้านของผม เพราะถ้าทำให้ผมยอมแต่งงานได้ เธอก็จะได้มากกว่านั้นไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ หรือไม่จริงล่ะกล่องเพลง ชายหนุ่มถามหญิงสาวตรงๆ กล่องเพลงเงยหน้าขึ้นมาสบตาชายหนุ่มเป็นครั้งแรก หญิงสาวมองคนที่ดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นคนของเธอนิ่ง โดยไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เพราะความรู้สึกทุกอย่างมันบอกผ่านน้ำตาที่เอ่อล้นออกมาจนหมดสิ้น ทุกคนยกเว้นเจแดนต่างมองหญิงสาวด้วยความเมตตาสงสาร กล่องเพลงช่างอาภัพนัก ยิ่งเจแดนแสดงออกชัดว่าจะไม่รับผิดชอบและดูถูกเหยียดหยาม ก็ยิ่งทำให้ทุกคนเห็นใจหญิงสาว ฉันก็ไม่อยากใช้วิธีนี้กับแกหรอกนะเจแดน แต่สิ่งที่แกกำลังทำอยู่ มันเริ่มร้ายแรงจนฉันชักจะรับไม่ได้ว่ะ จาขอบบอกกับลูกชายบ้าง ผมต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายรับไม่ได้ เพราะทุกคนกำลังจะบังคับผม แต่อย่างน้อยแกก็ควรให้เกียรติเธอมากกว่านี้ ในเมื่อเราทำกับเธอ ก็ไม่ควรจะดูถูกเธอแบบที่แกกำลังทำอยู่ พ่อก็พูดได้นี่ เพราะพ่อไม่ได้เป็นคนที่ถูกบังคับให้แต่งงาน เพื่อรับผิดชอบผู้หญิงที่ตัวเองเกลียดเข้ากระดูกดำ แกบอกว่าเกลียด แต่แกกลับล่วงเกินเธอ มันไม่ขัดแย้งไปหน่อยเหรอเจแดน ผู้เป็นพ่อถามและหรี่ตามองลูกชายอย่างค้นหา แต่เจแดนกลับหลบตาวูบ เพียงเท่านั้นคนที่ผ่านโลกและอาบน้ำร้อนมาก่อน ก็รู้ทันทีว่าปากของลูกชายมันไม่ตรงกับใจเอาซะเลย แค่แกลดทิฐิลง แกก็จะรู้ความรู้สึกของตัวเอง เหมือนที่พ่อแม่และเชรีกำลังมองเห็นในตอนนี้ โอเค ถ้าผมขอโทษเธอ เรื่องทุกอย่างจะจบใช่ไหม เจแดนตัดรำคาญก่อนจะหันไปกล่าวกับกล่องเพลงด้วยเสียงตะคอก ขอโทษ พอใจแล้วใช่ไหม แกมันไม่เคยฟังใครเลยจริงๆเจแดน ต้องให้ฉันจัดการขั้นเด็ดขาดกับแกใช่ไหม จาขอบเริ่มโมโหลูกชาย สองพ่อลูกจ้องหน้ากันอย่างไม่มีใครยอมใคร เทียนนกแก้วฟังการสนทนาของสองพ่อลูก แล้วอยากจะเหน็บสามีเหลือเกิน ว่าที่เจแดนดื้อขนาดนี้ ก็เพราะถ่ายทอด DNA ความรั้นมาจากพ่อนั่นแหละ โดยเฉพาะทิฐิดูเหมือนจะเอามาเยอะที่สุด ถ้าพ่ออยากเสียหน้าก็เชิญทำได้เลย ชายหนุ่มบอกอย่างท้าทาย ผลสุดท้ายเจแดนก็คือผู้ปราชัย และต้องมานั่งเลือกชุดแต่งงานกับกล่องเพลงที่ห้องเสื้อแห่งนี้ สมใจเธอแล้วนี่ เอาให้เต็มที่ เชิญเลย ชายหนุ่มบอกอย่างหัวเสีย ก่อนจะโยนแคตตาล็อกชุดแต่งงานเล่มหนา ลงไปตรงหน้ากล่องเพลงอย่างแรง หญิงสาวสะดุ้งตกใจแต่ก็ตีหน้านิ่ง ฉันเองก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับคุณเลยสักนิด เอ่ยเสียงราบเรียบโดยไม่มองหน้าคู่สนทนาเลยด้วยซ้ำ เจแดนขบฟันแน่นอย่างสะกดกลั้น ก่อนจะยิ้มเยาะคนตัวเล็กเจ้ามารยา เธอเนี่ยนะไม่เต็มใจ <laughs> อมพระทั้งวัดมาพูดฉันก็เชื่อไม่ลงหรอก แล้วแต่คุณจะคิดเถอะค่ะ ฉันพูดได้เท่าที่พูด และไม่มีอะไรจะพูดกับคุณอีก ฉันเลือกส่วนของฉันเสร็จแล้ว ส่วนของคุณก็จัดการเอาเองแล้วกัน ขอตัว พูดจบกล่องเพลงก็ลุกขึ้นแล้วเดินจากไปหน้าตาเฉย เจแดนมองตามอย่างอึ้งๆ ก่อนจะฟึดฟัด เลือกแบบชุดและเอาไปให้พนักงาน ชายหนุ่มหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่จัดการอะไรเธอไม่ได้ทำให้กล่องเพลงกระเด็นออกจากเชอริงตันไม่ได้ แถมยังจำใจต้องรับเธอเข้าร่วมสกุลอีกต่างหาก คงไม่มีอะไรทุเรศและล้มเหลวเท่านี้อีกแล้ว เมื่อเดินออกมาจากห้องเสื้อหรู กล่องเพลงก็ไม่คิดจะรอคนที่ขับรถมาให้เธอเลยสักนิด ร่างบางเดินออกจากร้านน้ำตาคลอ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอจะกลับคฤหาสน์อย่างไร ริมฝีปากเล็กเม้มแน่น ทางอยู่ที่ปาก เธอคิดเพียงเท่านั้น คุณผู้หญิงจะไปไหนครับ มาโคและหลุยวิ่งตามพลางตะโกนถาม หญิงสาวหันไปมองคนที่วิ่งมาหยุดตรงหน้า แล้วทำท่ากระหืดกระหอบปานจะขาดลมหายใจ ฉันกำลังจะกลับบ้านค่ะ แล้วคุณผู้หญิงจะกลับยังไงครับ หลุยถามอย่างเป็นห่วง ไม่ว่าการแต่งงานของคนทั้งสองจะเกิดขึ้นจากความเต็มใจหรือไม่ แต่อย่างไรกล่องเพลงก็ได้ชื่อว่ากำลังจะเป็นภรรยาของเจ้านายพวกเขา ฉะนั้นหลุยและมาโคจึงต้องให้เกียรติ และเป็นห่วงความปลอดภัยไม่ต่างกัน ไม่ต้องเรียกฉันด้วยตำแหน่งสูงส่งขนาดนั้นหรอกค่ะ ความจริงฉันก็คือผู้หญิงต่ำต้อยด้อยราคา ที่เจ้านายของพวกคุณเก็บเอาไว้ระบายอารมณ์ก็เท่านั้นเอง ฉันกำลังจะหารถกลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าต้องนั่งรถอะไรไปลงตรงไหน หญิงสาวตัดพ้อ เดี๋ยวเราสองคนไปส่งเองครับ กลับเองอันตราย เพราะคุณผู้หญิงยังไม่คุ้นกับที่นี่ แล้วคุณเจแดนล่ะมาโค หลุยถาม คุณเจแดนมีรถ นายก็อยู่รอกลับพร้อมคุณเจแดนแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปส่งคุณผู้หญิงเอง มาโคตัดสินใจก่อนจะพากล่องเพลงไปขึ้นรถประจำตำแหน่งของเขา และขับไปส่งหญิงสาวที่คฤหาสน์เชอริงตัน ตอนแรกผมคิดว่าคุณผู้หญิงเป็นผู้หญิงประเภทที่คุณเจแดนบอก แต่พอได้รู้จักคุณจริงๆ กลับไม่ใช่แบบนั้นเลย ผมขอโทษนะครับ ที่คิดกับคุณแบบนั้น มาโคกล่าวขณะขับรถ ส่งผลให้คนที่นั่งเงียบมาตลอดทาง หันไปมองคนขับอย่างแปลกใจ เมื่อวานผมบังเอิญได้ยินคุณเทียนนกแก้วพูดกับคุณผู้หญิง แต่ผมไม่ได้ตั้งใจแอบฟังนะครับ อ๋อ ค่ะ ชีวิตฉันเลือกอะไรไม่ค่อยได้หรอกค่ะ แต่ฉันก็เต็มใจและไม่ขัดหากเป็นความต้องการของคุณท่าน เต็มใจแน่หรอครับ ผมเห็นคุณร้องไห้หลังจากที่คุณเทียนนกแก้วเดินออกไป หญิงสาวนิ่งเงียบทว่าน้ำตากลับคลอเบ้าแทนคำตอบ วินาทีนี้เธออยากให้พ่อแม่ที่เธอไม่เคยแม้แต่เห็นหน้า พาเธอออกไปจากตรงนี้เหลือเกิน ถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นเด็กกำพร้า ชีวิตก็ไม่มีทางให้เลือกพออยู่แล้ว ยังต้องมาโดนดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรี ตีค่าตัวด้วยเงิน10 ล้านบาท คำพูดของเขามันฝังใจเธอตลอดเวลา แม้ว่ากล่องเพลงจะไม่พูดมันออกมา แต่ใช่ว่าเธอจะไม่เจ็บ ฉันขอร้องได้ไหมกล่องเพลง เจแดนเป็นคนหัวรั้นไม่ฟังใคร และเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมาก ถึงแม้เขาจะเก่ง แต่บางครั้งเขาก็ยังตัดสินอะไรผิดๆ เพราะทิฏฐิของเขา ฉันอยากให้เจแดนได้เรียนรู้ตัวตนจริงๆของเธอ หญิงสาวคิดถึงคำกล่าวของเทียนนกแก้วเมื่ออยู่เพียงลำพังกับเธอ2 ต่อ 2 กล่องเพลงถึงกับพูดไม่ออก แต่สุดท้ายหญิงสาวก็รับปาก เพราะแววตาขอร้องของผู้มีพระคุณทำให้เธอไร้หนทางปฏิเสธ ค่ะคุณท่าน ขอบใจมากนะ ฉันรู้ว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยยุติธรรมกับเธอสักเท่าไหร่ และคนอย่างฉันก็ไม่คิดจะทำเรื่องที่ตัวเองเกลียดแสนเกลียดเช่นนี้ แต่ฉันเชื่อว่าถ้าเธอได้รู้จักเจแดนจริงๆ เธอจะรักเขาได้ไม่ยาก เพราะตัวตนของเจแดนแท้จริงแล้วเขาเป็นคนดีและรักครอบครัวมาก ค่ะคุณท่าน หญิงสาวตอบสั้นๆอีกครั้ง ก่อนจะหลุดจากภวังค์ความคิด เมื่อรถของมาโคเข้ามาจอดในบริเวณคฤหาสน์เชอริงตัน อย่าบอกเรื่องที่คุณได้ยินให้ใครฟังนะคะ โดยเฉพาะคุณเจแดน ทำไมล่ะครับ คุณเจแดนคือคนที่สมควรรู้มากที่สุด ว่าคุณเองก็ไม่ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ มาโคมองหญิงสาวยังไม่เข้าใจ ถือว่าฉันขอร้องนะคะ พูดจบกล่องเพลงก็ลงจากรถ มาโคมองตามอย่างไม่เข้าใจ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะบอกเจ้านายใจแทบขาด แต่มาโคก็ไม่กล้าเอ่ยมัน เพราะคิดว่ากล่องเพลงคงมีเหตุผลของเธอ หลังจากเลือกชุดของตัวเองเสร็จ เจแดนก็อดชำเลืองดูชุดที่กล่องเพลงเลือกไม่ได้ เธอเลือกชุดนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ พนักงานบอก ชุดนี้เนี่ยนะ ชายหนุ่มถามย้ำอย่างไม่แน่ใจ เพราะมันเป็นชุดแต่งงานที่ไม่ถูกใจเจ้าบ่าวอย่างเขาเอาซะเลย นอกจากนั้นมันยังเป็นชุดที่ราคาถูกที่สุดในร้านอีกด้วย เจแดนส่ายหัว ถึงเขาจะไม่เต็มใจแต่งงาน แต่งานนี้ก็ต้องถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน เขาไม่มีทางเสียหน้าให้ใครเด็ดขาด ผมขอเปลี่ยนชุดเจ้าสาวใหม่ครับ ว่าแล้วเจแดนก็เปิดแคตตาล็อกเป็นระวิง ชายหนุ่มเลือกไม่นานก็ได้ชุดที่ถูกใจ เอาชุดนี้ ได้ค่ะ พนักงานรับชุดเจ้าสาวที่เจแดนเลือกไปดูก่อนจะรับปาก เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เจแดนก็เดินออกไปนอกร้านเพราะคิดว่ากล่องเพลงกำลังรออยู่ แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าหญิงสาวกลับไปกับมาโค และทิ้งหลุยไว้กับเขา ชายหนุ่มถึงกับโมโห ฟาดงวงฟาดงากับบอดี้การ์ดหนุ่มเป็นการใหญ่ แล้วใครใช้ให้มาโคพากล่องเพลงกลับบ้าน พวกนายไม่รู้หรือไงว่าเธอมากับฉัน และนี่ก็เป็นคำสั่งของแม่ คุณเจแดนนึกยังไงถึงอยากจะมาเคร่งครัดคำสั่งของคุณท่านตอนนี้ ทีเมื่อก่อนแล้วไม่เห็นสนใจ หลุยคิดในใจ แน่นอนว่าเขาไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวสายฟ้าจะผ่าลงมากลางวันแสกๆ เจแดนยิ่งผีเข้าผีออก คุ้มดีคุ้มร้ายอยู่ด้วย คุณผู้หญิงบอกว่าจะกลับเอง พวกเราเลยเกรงว่าเธอจะหลงทาง เพราะยังไม่ชินกับที่นี่ มาโคเลยอาสาไปส่งครับ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง เจแดนว่าอย่างหัวเสีย ก่อนจะเปิดประตูรถข้างคนขับแล้วเข้าไปนั่ง หลุยยืนงงทำอะไรไม่ถูกเมื่อโดนด่าว่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง คนเป็นนายลดกระจกลงแล้วมองอย่างหงุดหงิด จะยืนบื้ออีกนานไหมหลุย ฉันจะได้ขับเอง เออ ครับครับคุณเจแดน บอดี้การ์ดหนุ่มกุลีกุจอเข้าไปขับรถทันที ระหว่างทางเจแดนก็รับสายตรงจากจัสติน ตุลาเชอริงตัน ญาติสนิทซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเหมือนกับชาร์ก เซียสและมาเชรี ที่โทรศัพท์สายด่วนมาจากเมืองไทย ได้ข่าวว่านายกำลังจะแต่งงานอาทิตย์หน้า จัสตินทัก รู้ข่าวไวเหลือเกิน เชรีโทรไปบอกละสิ เจแดนถามอย่างเซ็งๆ แม้จะรู้คำตอบดีว่าญาติพี่น้องของเขารู้ข่าวมาจากใคร จัสตินหัวเราะขบขันในลำคอ เห็นนายย้ำนักย้ำหนาว่าจะไม่แต่งงาน เลยแปลกใจว่าทำไมครั้งนี้ถึงยอมง่ายจัง หรือที่แท้นายแอบชอบเธออยู่ พูดบ้าๆนะจัสติน อยากตายหรือไง <laughs> ฉันแค่จะโทรมาแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับนายเข้าสู่สมาคมรักเมียเท่านั้นแหละ สมาคมบ้าอะไรของนาย ฟังแล้วขนลุกว่ะ แล้วนายจะรู้ว่าสมาคมนี้มันน่าอยู่แค่ไหน ไว้เจอกันงานแต่งของนายก็แล้วกัน ฉันต้องรีบไปดูแลเมียสุดที่รักแล้ว เออ รีบๆไปเลย เบื่อจริงๆพวกติดเมีย แล้วนายก็จะติดเมียเหมือนฉัน เชื่อสิ ฝันไปเถอะ เจแดนส่ายหัว ไม่มีทางที่เขาจะกลายพันธุ์เป็นมนุษย์ติดเมีย เหมือนชาร์กและจัสตินโดยเด็ดขาด แต่สำหรับคนที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพน่าอดสู จะต้องได้รับบทเรียนราคาแพงอย่างแน่นอน